สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เทศกาลธรรมดานะครับวันนี้ก็จะนำเอาบทอ่านจากบทเทศเรื่องบุญญาลาภโดยนักบุญเลโอผู้ยิ่งใหญ่พระสันตะปาปาเช่นกันนะครับมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะท่านก็บอกไว้ดังนี้ก็บอกว่าปรีชาญาณของคริสตชนบอกไว้อย่างนี้นะครับพระเจ้าตรัสว่าเป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรมเพราะเขาจะอิ่มหนำความหิวนี้ไม่ใช่ความหิวอาหารทางร่างกาย และความหิวกระหายก็ไม่ใช่กระหายเครื่องดื่มฝ่ายโลกแต่เป็นความปรารถนาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความยุติธรรม และซาบซึ้งในพระธรรมล้ำลึกทั้งหมดเพื่อจะได้เต็มเปี่ยมด้วยพระเจ้าเอง วิญญาณที่ปรารถนา และกระหายหาความยุติธรรมก็มีความสุขวิญญาณคงไม่แสวงหาสิ่งนี้ถ้าหากยังไม่เคยได้ลิ้มรสความสุขนี้มาก่อน เมื่อวิญญาณได้ยินเสียงของพระจิตเจ้าตรัสโดยทางประกาศกว่าจงริมชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐสักเพียงไร วิญญาณก็ได้รับความดีส่วนหนึ่งของพระเจ้าแล้วและกำลังจะลุกไหม้ด้วยไฟแห่งความรักความรักที่ให้ความยินดีและบริสุทธิ์ที่สุดวิญญาณเมื่อได้ละทิ้งทุกอย่างของโลกนี้แล้วกระตือรือร้นแต่อย่างเดียวที่จะกินและดื่มความยุติธรรมวิญญาณเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งถึงความหมายของพระบัญญัติประการแรกและสำคัญที่สุดว่าท่านจงรักพระเจ้าของท่านด้วยสิ้นสุดจิตใจและสิ้นสุดสติกำลังเพราะความรักพระเจ้านั้นไม่ใช่อะไรอื่นเป็นความรักความยุติธรรมนั่นเองในที่สุดความรักต่อพี่น้องสืบเนื่องมาจากความรักต่อพระเจ้าฉันใดคุณธรรมแห่งความเมตตากรุณาก็สืบเนื่องมาจากความรักต่อพระเป็นเจ้าฉันนั้นตามที่มีกล่าวว่าเป็นบุญที่ท่านมีใจเมตตากรุณาเพราะพระเป็นเจ้าจะทรงเมตตากรุณาต่อท่านเช่นเดียวกันคริสตชนจงรู้เถิดว่าปรีชาญาณของท่านนั้นมีคุณค่าสูงส่งมากเพียงไรจงระลึกถึงโรงเรียนชั้นยอดเยี่ยมที่ท่านต้องฝึกฝนวิชาความรู้ของท่าน จงระลึกถึงบำเหน็จรางวัลที่ท่านได้ถูกเรียกมารับด้วยความเมตตากรุณาปรารถนาให้ท่านเป็นคนเมตตากรุณาความยุติธรรมปรารถนาให้ท่านเป็นคนยุติธรรมจนว่าพระผู้สร้างสามารถจะฉายรังสีในสิ่งสร้างของพระองค์และภาพลักษณ์ของพระเจ้าจะส่องแสงสะท้อนในดวงใจของมนุษย์ดังในกระจกเงา ตามส่วนสัตว์ที่มนุษย์ถือตามแบบอย่างคุณสมบัติของพระองค์ความเชื่อของผู้เจริญชีวิตด้วยความเชื่อเป็นความเชื่อที่สงบราบรื่นสิ่งที่ท่านปรารถนาจะได้รับสิ่งที่ท่านรักจะเป็นของท่านตลอดอาศัยการให้ทานทุกสิ่งจะบริสุทธิ์สำหรับท่านท่านจะได้รับพระพรที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ดังนี้เป็นบุญของผู้ที่มีใจบริสุทธิ์เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้าพี่น้องที่รักความสุขพระเจ้าทรงเตรียมให้นั้นล้ำเลิศแท้จริงใครจะมีหัวใจบริสุทธิ์ถ้าไม่ใช่ผู้ที่พยายามบรรลุถึงความคุณธรรมที่กล่าวมาแล้วจิตใจไหนหนอจะสามารถวาดภาพได้ถ้อยคำใดจะสามารถบรรยายความสุขยิ่งใหญ่ในการเห็นพระเจ้าหรือ อย่างไรก็ตามธรรมชาติมนุษย์จะบรรลุความสำเร็จทั้งนี้ได้ในเมื่อได้เปลี่ยนแปลงเขาจะได้เห็นพระเป็นเจ้าไม่ใช่ดังในกระจกหรืออย่างคลุมเครือแต่จะเห็นพระองค์หน้าต่อหน้าพระเป็นเจ้าซึ่งไม่มีใครสามารถเห็นได้นั้นในความบรมสุขของพระเจ้าตลอดนิรันดรนี้ธรรมชาติมนุษย์จะได้เห็นสิ่งที่ตาไม่เคยได้เห็นหูไม่เคยได้ยินและหัวใจไม่เคยนึกฝันครับพี่น้องก็เป็นเรื่องบุญญาลาภแปดประการบทเทศบนภูเขานั่นแหละนักบุญเลโอพระสันตะปาปาก็นำมาแล้วก็นำมาสอนมาบอก วันนี้ก็สองสามอย่างสามประการ หิวกระหายความยุติธรรมก็เป็นสุข จะอิ่มหนำหิวกระหายความยุติธรรมเขาจะอิ่มหนำ ไม่ใช่ร่างกายแต่ว่าเป็นจิตใจทางจิตวิญญาณนั่นเองนะครับอิ่มหนำอย่างนั้นหรือก็มีอีกหลายๆเรื่องนะคนใดที่มีความเมตตากรุณาก็จะได้รับความเมตตากรุณาอะไรต่างๆเราก็เข้าใจดีแล้วในพระวรสารในบทเทศหรือว่าบุญญาลาภแปดประการนั้นนักบุญเลโอก็พระสันตะปาปาพระองค์ก็ทรงสอนแล้วก็ย้ำให้คริสตชนนั้นได้ทบทวนและใช้บุญญาลาภแปดประการรำพึงในชีวิตของเราความจริงแล้วบุญญาลาภแปดประการเนี่ยก็เป็น เหมือนเคล็ดลับที่แนะนำที่บอกให้เราได้สามารถที่จะเจริญชีวิตในโลกนี้อย่างดีด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติตนอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันพระเจ้าเป็นวันที่จะเรานำเอาสิ่งต่างๆนำเอาพระวาจาของพระองค์เนี่ยออกไป ประกาศไปเผยแผ่ให้ผู้อื่นได้เห็นได้รู้ด้วยกิจการด้วยการกระทำของเราไม่ใช่ด้วย การจะต้องไปโชว์ออฟอะไรไม่ใช่แต่ด้วยชีวิต ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสชีวิตที่ มีความสุขชีวิตที่นำมาซึ่งความรักและความเมตตากับผู้ที่อยู่รอบข้างและก็พร้อมที่จะทำดีกับทุกๆคนเพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์ขอให้เป็นวันพระเจ้าเป็นวันที่เราจะนำเอาพระองค์นั้นไปยังเพื่อนพี่น้องเป็นต้นเริ่มต้นตั้งแต่คนใกล้ตัวแล้วก็ค่อยๆขยายไกลตัวออกไปเรื่อยๆคนในครอบครัวและอื่น ญาติสนิทมิตรสหายจนกระทั่งคนที่ เราไม่รู้จักคนที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นพิเศษนะครับ ขอพระพรของพระบิดาเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ